น่าเดินมากเลยนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ เจออันพระไทยเนาะ พระไทยกับมายาสบายดีสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะแล้วก็อยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้มื้อนี้น้ำสิพาพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศอยู่ที่ สะพานพุทธเนาะทุกคนเนาะเกือบเว้าผิดพี่น้องสะพานพุทธเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะที่ หลายๆคนอยากสิมาแต่ว่าบ่มีโอกาสบ่มีเวลามาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้ำก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศนะ ด้านบนสะพานพุทธให้ทุกคนเบิ่งเนาะพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมกันเลยเนาะทุกคน ทุกคน เมื่อกี้เจอบ่าวคำจูนเพิ่นกลับไปแล้วบัดนี้น้ำสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ ข้างบนเนาะของสะพานพุทธพี่น้อง บรรยากาศช่วง ตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะตอนเย็นหรือว่าตอนแลงนะทุกคน บ่ได้มาแบบเป็นเวลาประมาณ 4-5 ปีแล้วทุกคนเลย บ่ได้มาเฮิงแล้วเนาะ แต่ว่าก็เคยเห็นนะใน YouTube อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ ข้างล่างนะทุกคน ข้างล่างก็มีเรือเนาะเรือวิ่งผ่านนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเป็นบรรยากาศ ด้านบนได้ คือว่าอั่นมีพี่น้องบอกว่าเขาเจ้ามีดอกไม้ให้ถ่ายรูปอยู่ไสพี่น้องดอกไม้ให้ถ่ายรูป คือบ่เห็นเด้ ท่านผู้ชมเนาะสิลืมบอกเนาะทางฝั่งนั้นก็เป็น เป็นสะพานเนาะ สะพานพระปกเกล้านะท่านผู้ชม เป็นสะพานพระปกเกล้าเนาะฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็เป็นสะพานพุทธนะ ช่วงเย็นๆก็จะมีแบบว่านักเรียนนะคะมาถ่ายรูปนะมีถือดอกไม้อะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม วัยรุ่นไทยนะคะ ช่วงเย็นๆคนเยอะมากเลยพี่น้อง อ๋อ วิวยามเย็นเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ แท็กซี่คันนี้คือโหดแท้ นี่นะจ๊ะ นี่เป็นบรรยากาศด้านบนนะคะทุกคน อ๋อ อันนี้เป็นวิวที่เรามองลงไปจาก ด้านบนของสะพานพุทธเนาะพี่น้อง จะมีวัยรุ่นไทยนะคะทุกคน มาถ่ายรูป บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศดีแฮงอีหลีพี่น้อง วัยรุ่นไทยเนาะ บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม ดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวน้ำสิพาพี่น้องลงไปชมบรรยากาศอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางนั้นนะน้ำเคยเห็นแต่ YouTube เขาเจ้าถ่ายลงแต่น้ำบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นอิหยังนะพี่น้องทางพุ่นนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปชมบรรยากาศด้านล่างด้วยเนาะ ป้าเรือตัวนี้ซิ่งขนาดเลย ป้าทุกคน ท่านผู้ชม เจออันพระไทยเนาะ พระไทยกับมายางเด้อพี่น้อง พี่น้องมันเคยคอมเมนต์บอกน้ำว่าจะมีดอกไม้เนาะ คือบ่ได้เห็นพี่น้อง ดอกไม้มีคนบอกว่าดอกไม้สะพานอันอยู่สะพานปูนเพิ่นว่าเป็นไฮไลท์วัยรุ่นก็จะมักมาถ่ายรูปแต่ว่าบ่เห็นนี่ล่ะพี่น้อง มาทางนี้นะคะทุกคน ບັນຍາກາດຊ່ວງເຢັນໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ 5-6 ໂມງແລງນະທຸກຄົນ. ທ່ານຜູ້ຊົມຄະ ຕອນນີ້ນ້ຳກະລົງມາຈາກສະພານພຸດແລ້ວເນາະ. ນ້ຳຊິພາພີ່ນ້ອງມາຍ່າງ. ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າວ່າ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນອີ່ຫຍັງຫຼອກ ເຫັນ YouTube ເຂົາເຈົ້າຖ່າຍລົງຢູ່ ເປັນສະຖານທີ່ເຮັດໃໝ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ກ່ອນນ້ຳເຄີຍມາປະມານ 6-7 ປີຄືນຫຼັງ ບໍ່ມີແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າມາທຸກວັນເນີ້ຍເປັນແບບນີ້ແລ້ວນະທຸກຄົນ ແບບປັບປຸງເປັນແບບໃໝ່ຫັ້ນນະ ປັບປຸງໃໝ່ເນາະ ກໍຄືແບບສວຍຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກີ້ນ້ຳມາບໍ່ໄດ້ເປັນຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນ ມາລອບນີ້ປ່ຽນແປງໄປຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນປັບໃໝ່ເນາະ ເພິ່ນແບບ ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ປະມານນັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍເປັນລົດ น่าจะเป็นรถเอาไว้เก็บขยะในน้ำนะคะท่านผู้ชม โอ้ มีเรือนำ เรือร้านอาหารนะคะ นู่น นี่ เป็นเรือ เอ้ย เป็นเรือนะ เว้าผิด เมื่อกี้นี่ละ เว้าว่าລົດບໍ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ເປັນເຮືອ ເຮືອໄວ້ເກັບຂະຫຍະໃນນ້ຳນະທຸກຄົນ ໃຫຍ່ແຮງເນາະ. อันนี้เป็นกรมทรัพยากน้ำ กระทรวงทรัพย์สิ่งแวดล้อม ระบบโทมา อิหยังสักอย่างนี่แหละทุกคน ອ່ານບໍ່ຄ່ອຍອອກປານໃດເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. โอ้ ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເນີ້ຍ ໄວ້ໃຫ້ເຮົານັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນ. วิวช่วงเย็นๆ คือดีมากเลยนะท่านผู้ชม ຈັ່ງຊີ້ນະ. ໂອ້ ງາມຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັດພະຢູນ ອໍ ອັນນີ້ເປັນວັດພະຢູງແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? วัดพะยูงนะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม วัดพะยูง ໂອ້ ເພິ່ນແຕ່ງໃໝ່ງາມເດ້ພີ່ນ້ອງ ງາມໆ. ແລ້ວກໍມີທ່າເຮືອຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ວັດປະຍຸງ ວັດປະຍຸງວົງສາວາ ຂ້ອຍອ່ານບໍ່ອອກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຕົວະ ຂ້ອຍອ່ານບໍ່ອອກອີ່ຫຼີ. ຂ້ອຍໄດ້ແຕ່ວັດປະຍຸງສ່ຳນັ້ນ ແລ້ວກໍວົງສາວາ ວໍລະວິຫານ แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร สวยบ่ งามบ่พี่น้อง บรรยากาศช่วงแลงๆ เนาะ เห็นเรือวิ่งไปมานะทุกคน อันนี้เป็นเรือสำนักเศรษฐกิจเนาะพี่น้องเนาะ เรือนะนี่ โอ้ สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม ปรับปรุงใหม่ ประมาณนี้นะ ทางที่เราเดินมาเนาะทุกคน ວັດກັນລະຍານະມິດ ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍເວົ້າຖືກຢູ່ບໍ່? ອໍ ອັນນີ້ເປັນສຳນັກເສດຖະກິດ ເປັນສຳນັກງານເສດຖະກິດ. ໂອ້ໂຫ ປ້າ ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເປັນບັນຍາກາດຊ່ວງເຢັນໆ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. น่าเดินมากเลยนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ มีคนมาทักทายกล้องเฮาอีก คักขนาดเลย
ก็คนมาเยอะ จะเป็นเขาก็ต้อง
บรรยากาศคือดีมากเลยนะคะท่านผู้ชม สะอาดเนาะพี่น้อง ลืมบอก สะอาดแล้วก็แบบดูดีนะคะทุกคน กว้างเนาะ น่าจะขี่จักรยานได้ไหม อันนี้เราไม่แน่ใจนะทุกคน วัดกัลยาณมิตร โอ้ สวยจริงนะท่านผู้ชม ໃຜຢາກມາກໍມາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ อยู่ที่สะพานพุทธนะคะ สวยงามค่ะ ป๊าด ພີ່ນ້ອງ ກວ້າງໃຫຍ່ຂະໜາດເລີຍແມທຸກຄົນ.
กว้างใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม โอ้ อยู่หม่องนี้เพิ่นจะมีບ່ອນໄວ້ໃຫ້ເຮົານັ່ງ. ໂອ້ ໄກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ່າງໄປພຸ້ນຈົນສຸດພຸ້ນເນາະ. โอ้ สวยจริง ນີ້ເນາະ ເຮົາຊິພາພີ່ນ້ອງມາອ່ານຢູ່ໃນນີ້ວ່າ สร้างขึ้นในสะพานพระพุทธยอดฟ้า สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระปกเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เมื่อปี พ.ศ. 2472 นะคะทุกคน เนื่องในโอกาสสถาปนากรุงเทพมหานครครบ 150 ปี โครงสร้างสะพานวัสดุทำจากเหล็ก เปิดปิดได้เพื่อให้เรือขนสินค้าขนาดใหญ่สามารถสัญจรผ่านได้ โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 7.30 เมตร กว้าง 10 เมตร ຫຼືວ່າ 1000 เมตรพี่น้อง ก่อสร้างโดยบริษัทประเทศอังกฤษ และมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 6 เมษา พ.ศ. 2475 นะคะ ໂອ້ ກໍຈະມີຮູບໃຫ້ເຮົາເບິ່ງຊີ້ເນາະ ແນມໄປກໍຈະເຫັນປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. สวยงามค่ะ ພຸ້ນ ສຸດພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍຄືຍ່າງໄປບໍ່ໄຫວແລ້ວ ປວດແຂ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ เดินไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ ເພາະວ່າເຮົາກໍຍ່າງມາໄກເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນທາງພຸ້ນ ຂຶ້ນມາສະພານພຸ້ນ ແລ້ວກໍຍ່າງ ຍ່າງອອກມາພີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍໄກເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເປັນຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ນີ້ກໍຄືຍ່າງບໍ່ໄຫວດອກເນາະ ອັນນີ້ກໍໄວລຸ້ນແດ່ຈັກໜ່ອຍຫັ້ນນະ ກໍເລີຍຍ່າງໄຫວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະມານນີ້ເດີທຸກຄົນ ตอนนี้ก็คือเปิดไฟแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มเห็นแสงสว่างไสวแล้วนะคะท่านผู้ชม ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ນ້ຳກໍພາພີ່ນ້ອງມາຊົມບັນຍາກາດ ເບິ່ງຄວາມສວຍຄວາມງາມຢູ່ທີ່ສະພານພຸດທະຍອດຟ້າนะคะทุกคน ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາຊິຂໍເກັບພາບບັນຍາກາດເອົາໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ມັກຄລິບນີ້ກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ກົດໄລກົດແຊເນາະ ກົດຕິດຕາມ. ໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າຈ້າ. สวัสดีค่ะ สะพานพุทธ บ๊ายบาย.